ส่วนสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีก็มีการเปิดรับซื้อมังคุดเป็นการช่วยพยุงราคาชาวสวนนะคะ ซึ่งชาวสวนเองก็แห่ขนผลผลิตมาขายค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับนะคะว่าเคยปล่อยให้สุกคาต้นให้หล่นทิ้งเป็นปุ๋ย ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีจำกัดตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามสถานการณ์ราคามังคุดหลังประสบภาวะราคาตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละห้าบาทซึ่งเป็นผลกระทบจากปัญหาผลผลิตล้นตลาดในช่วงกลางเดือนมิถุนายนซึ่งจะมีผลต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคมขณะที่สหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีจำกัดก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ประกอบการจึงได้เปิดจุดรับซื้อรวบรวมมังคุดเพื่อกระจายผลผลิตโดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างกรมการค้าภายในพาณิชย์จังหวัดและสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีจำกัด ซึ่งจากบรรยากาศในวันนี้นะคะก็พบว่ามีเกษตรกรนำผลผลิตมังคุดมาส่งขายจำนวนมากทั้งบรรทุกใส่รถกระบะมาครั้งละหลายสิบตะกร้าบางรายก็ใส่รถพ่วงข้างมาขายนะคะแม้จะมีผลผลิตเพียงสองตะกร้าแต่ก็เปิดเผยว่าดีกว่าปล่อยให้สุกหล่นทิ้งโดยมีกำลังพลทหารจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเข้ามาช่วยในการดำเนินการขนถ่ายผลผลิต ทางด้านของนายเสนีธรรมจิตค่ะประธานสหกรณ์การเกษตรจันทบุรีจำกัดบอกว่าจากสถานการณ์ราคามังคุดที่ตกต่ำดิ่งสุดเนี่ยโดยเฉพาะมังคุดดำแดงซึ่งเรียกว่าเป็นมังคุดตกเกรดเนี่ยเหลือเพียงกิโลกรัมละห้าบาทนะคะทำให้เกษตรกรและผู้ประกอบการได้รับผลกระทบในกลไกทั้งระบบทางสหกรณ์การเกษตรจึงได้ดำเนินการเปิดจุดรับซื้อมังคุดเฉพาะมังคุดตกเกรดนะคะก็คือมังคุดดำแดงเนี่ยแหละค่ะในราคากิโลกรัมละสิบบาทและจำหน่ายส่งขายกิโลกรัมละสิบบาทเช่นกันถือว่าเป็นราคาที่เท่าทุนไม่ได้กำไรเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้ประกอบการให้สามารถนำผลผลิตมาส่งขายแล้วก็ส่งออกได้นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้ราคามังคุดเกรดดีมีราคาที่สูงขึ้นขณะนี้เนี่ยมีราคาซื้อขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบหกถึงยี่สิบ บาทนะคะ ขณะที่นายอนุวัฒน์อิ่มสมบูรณ์กรรมการเลขานุการสหกรณ์การเกษตรจันทบุรีบอกว่าทางสหกรณ์ได้เริ่มเปิดรับซื้อมังคุดตกเกรดจากเกษตรกรเข้าสู่วันที่สามรับซื้อไปแล้วจำนวนกว่าสองร้อยตันโดยมังคุดที่รับซื้อก็จะนำไปแกะเนื้อแช่แข็งแล้วก็แปรรูปส่วนบางส่วนนะคะนายเฉลิมพลศักดิ์คำผู้ประกอบการที่พักโรงแรมในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการช่วยซื้อมังคุดแล้วก็นำไปไลฟ์ขายนะคะกว่า สามพัน กิโลกรัมด้วยกัน ด้านนายสุวิทย์รักษากุลชาวสวนมังคุดที่ตำบลพลับพลาบอกว่าสถานการณ์มังคุดณขณะนี้เนี่ยถือว่ามีราคาตกต่ำเข้าขั้นวิกฤตนะคะเหลือเพียงห้าบาททำให้ตนเองเคยปล่อยให้มันสุกคาต้นหล่นลงพื้นปล่อยทิ้งให้มันเป็นปุ๋ยเนื่องจากไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงเพราะว่าตนเองก็มีอายุมากแล้วต้นมังคุดเนี่ยก็สูงนะคะอายุหลายปีหลังจากสหกรณ์เปิดรับซื้อมังคุดตกเกรดจึงหันกลับมาเก็บส่งขายอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ปล่อยให้มังคุดสุกดำแดงแล้วค่อยเก็บมาขายดีกว่าปล่อยให้หล่นทิ้งกลายเป็นปุ๋ย ทางนี้เองก็อยากจะฝากถึงภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลกลไกการตลาดอย่างจริงจังนะคะว่าใครที่เป็นผู้กำหนดราคาที่แท้จริงเนื่องจากต้นทุนการผลิตแต่ละปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นหากเจอสภาวะราคาตกต่ำแบบนี้ทุกปีอาจจะต้องโค่นทิ้งแล้วก็หันไปปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นทดแทนเอาค่ะ
ดีมากเลยครับผมว่าในแง่นี้ดีมาก ทำให้เราเอ่อย้อนกลับมาเก็บมังคุดอีกรอบนึง เพราะสหกรณ์ประกันราคามังคุดดำว่าสิบบาทเนี่ยฮะมังคุดดำสิบบาทเราก็เออเราปล่อยดำแล้วเราก็มาเก็บมาส่งสหกรณ์เรายังได้ กิโลละสิบบาทถ้าเราไปลงเนี่ยเราจะได้ประมาณสามบาทถึงห้าบาท นะมังคุดดำอยากให้เข้ามาดูแลฮะระบบฮะเพราะเราไม่รู้ว่า เขาตั้งราคาใครเป็นคนกำหนดใครเป็นคนตั้งฮะ เพราะคุณภาพมังคุดไม่ใช่ว่าคุณภาพมังคุดมันเหมือนเดิมแต่ราคาเนี่ยมันลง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 ตลอด มันลงมาจนแบบโอ้โหมันไม่น่าเก็บเลย <laughs> ฮะแล้วเวลาลงสุดแล้วเวลานั่นมันมันถึงมังคุดจะน้อยมันก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาทิ้งเป็นสิบบาทห้าบาทเหมือนเวลาลงฮะขึ้นมาอย่างมากก็สามบาทห้าบาทอย่างเงี้ยฮะ ลงมันลงเยอะแต่เวลามันขึ้นมันขึ้นน้อยมาก <laughs> แล้วมังคุดเนี่ยมันเหมือนกับมันบีบชาวสวน ถ้าว่า วันนี้เก็บแล้วเว้นสักสองวันสามวันเนี่ยมันจะกลายเป็นดำ พอดำเนี่ยราคามันก็จะตกอยู่แล้ว ฮะพอทางลงเนี่ยจะรับซื้อมังคุดเนี่ยรับมังคุดนี่ที่มีสายเลือด ที่ที่เป็นราคาเหมือนกับลงรู้ว่าอ้าวเรากดลงมาอย่างเงี้ยชาวสวนยังไงก็ต้องเก็บ อย่างมากก็เว้นวันหนึ่งถ้าเว้นสองวันก็กลายเป็นมังคุดดำ สหกรณ์ถึงมารองรับตัวนี้ อ่าผมยอมรับสหกรณ์นี่มีความคิดตัวนี้ดีมากมารองรับมังคุดดำของชาวสวนนะ